หลังจากที่ตัวเกมได้มีการบั๊กสุดยิ่งใหญ่ไปนะครับผมเมื่อเมื่อวานนะก็คือเจ้าตัวเกมของเขาเนี่ยเราไปลงหอคอยสองร้อยชั้นเราจะได้รับเงินมาประมาณเกือบหนึ่งร้อยล้านแล้วก็ยังได้รับเพชรมาประมาณหนึ่งร้อยล้านบอกเลยว่าเป็นบั๊กที่มันโคตรดีแบบดีจัดๆแต่ทีมงานดันแก้ไขซะงั้นและการแก้ไขของเขาก็จะเป็นการปิดเซิร์ฟแบบโคตรของโคตรนานนะครับแต่ของรางวัลในการตอบแทนคืนให้เราเนี่ยโอ้โหอย่างแจ่มเพราะของรางวัลที่เขาตอบแทนมันเป็นของรางวัลในการเติมเงินนะครับผมคือเขาตอบแทนมาให้แบบจุกๆแบบชดเชยแบบจัดๆจริงๆทำเอาวันนี้เราได้เปิดตู้ตัวละครตัวใหม่แบบหนักๆอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อต่อไป Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกมมือถือ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระก็สามารถทำได้นานสูงสุดจนถึงสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover Mº Rise of the Wizard King อ๋อสำหรับคลิปวิดีโอภายในวันนี้กระผมเองจะมาทำการสุ่มกาชาตัวละครตัวใหม่อย่างเดียวแบบล้วนๆนะครับซึ่งตัวใหม่จะมีสองหมดสองตัวตัวแรกจัดไปก่อนเลยครับผมชาลอตสีแดงนะเป็นสาย Attack นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำที่เซ็กซี่มากๆนะครับผมตัวละครของซีซั่นที่สิบหกด้วยส่วนอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นยามิสเคฮิโร่นะครับผมเป็นชุดว่ายน้ำเช่นเดียวกันเป็นสายสีแดงโจมตีและก็ Attack เหมือนกันทั้งคู่ส่วนเรื่องความสามารถทั้งหมดนะครับจากเท่าที่ผมไปดูคร่าวๆเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวยามิสเคฮิโร่ตัวนี้น่าเล่นมากๆนะครับผม damage ของเขาเนี่ยมันแรงจริงๆและแถมในครั้งนี้ยังโชคดีด้วยนะตรงที่ว่าทีมงานของเขาทำการแจกตั๋วทองนะครับผมเป็นตั๋วที่ผมเนี่ยคำหานานมากๆนะไม่รู้ว่าจะหาจากไหนแต่ทีมงานของเขาแจกมาให้ก่อนเลยครับผมจัดไปแบบเน้นๆสองร้อยใบฮะซึ่งจะเป็นการแจกชดเชยเพราะว่าไอหอคอยสองร้อยชั้นตรงเนี้ยมันจะมีการบั๊กแจกเพชรอยู่นะครับผมเป็นร้อยล้านเลยส่วนเงินเนี่ยก็แจกเป็นร้อยล้านเช่นเดียวกันใครที่เล่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะยิ้มหวานกันอยู่นะแต่หลังจากที่เขาแก้ไขมาแล้วเนี่ยก็จะปรับ reset ทั้งหมดเลยครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าเสียดายสุดๆเป็นผมนี่ได้มาเนี่ยกดเติมรัวๆเลยนะไหนๆตัวเกมมันก็บั๊กแล้วน่าจะแจกผู้เล่นไปเนาะโอ้โหเงินตั้งสิบล้านกับเพชรอีกร้อยล้านแค่นี้เองจะไปยากอะไรนะครับผมแจกๆไปเถอะและเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่าครับซึ่งการสุ่มในครั้งแรกเราจะได้ลดราคาด้วยนะเหลืออยู่แค่เก้าใบเท่านั้นคาดว่าน่าจะลดเรื่อยๆหมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ ซี พี ยู ร้อนแรงจนเกินไปจัดนี่ไปเลยครับ ยู จี Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึงสิบบาทและตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ยู จี Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ ยู จี Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจัดกันไปก่อนเลยครับผมโอ้โหแล้วก็มาแล้วครับนี่ฮะชาลอตแดงแบบเน้นๆโอ้โหดวงดีจัดจัดแถมเปิดครั้งต่อไปใช้อีกแค่เก้าใบเท่านั้นด้วยเฮ้ยรอบนี้นี่น่าจะได้ครบเลยนะทั้งจามิและก็ชาลอตนะครับรวมไปถึงการ์ดประจำตัวของเขาทั้งคู่ขอให้มันมาแบบเน้นๆครับผมรอบที่สองรอบนี้โอ้โหความเกลือมาแบบเต็มพิกัดฮะ เอส อาร์ กับระดับ อาร์ เต็มๆแต่ก็จัดกันไปครับผมในรอบที่สามครับรู้สึกว่าผมจะเปิดได้สักประมาณยี่สิบเอ็ดครั้งนะเพราะว่าเขามีตั๋วลดราคาหรือไม่ก็ยี่สิบสองครั้งนะครับผมก็จัดกันมาครับผมอีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็ความเกลือมาแล้วครับจากรอบแรกเปิดหัวมาดีนะรอบต่อมาเรื่อยๆแบบนี้โอ้โหเริ่มตามหางกันมาแบบติดๆก็คือหางแห่งความเกลือเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งก็จัดกันไปครับผมรอบนี้อื้อหือเกลืออีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหอะไรจะเกลือขนาดนี้ฮะจัดกันมาต่ออีกหนึ่งรอบรอบนี้ก็ยังคงเกลืออีกโอ้โหตัวเกมใจดีกับผมหน่อยเถอะไหนๆก็เปิดชาลอตมาแล้วขอยามิสักนิดนึงยามิสักนิดนึงก็ไม่มีโอ้โหยังไงดีครับจังหวะนี้เปิดกันต่อไปครับแบบรวดเร็วโอ้โห ทำเอาผมไม่กล้าเปิดแล้วฮะคือแบบมันดวงหายไปเลยครับผมชาลอตมาแค่ครั้งเดียวแล้วดวงหายยาวเลยครับณจุดนี้ขอทำการออกมา reset ดวงกันสักนิดหนึ่งนะครับผมในการกดแบบนี้แล้วก็กดจิ้มเปิดกันไปอีกหนึ่งรอบครับสำหรับรอบนี้ก็ยังคงเกลืออีกเหมือนกันครับคุณผู้ชมไม่ได้การแล้วครับจังหวะนี้ขอเปิดพักกันสักเล็กน้อยครับผมมาดูเจ้าตัวแอสตาวิ่งกันสักนิดหนึ่งในระยะทางน่าจะประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านเมตรนะครับผมในจังหวะนี้ก็วิ่งกันไปเรื่อยๆนะเจอน้องโนเอลก็มีกันเขินกันเล็กน้อยฮะแล้วก็วิ่งกันต่อไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกดข้ามปิดมาและก็รีบมาเข้าตู้กาชาพร้อมกับกดเปิดไปเลยครับแบบนี้อือเรียบร้อยดวงอะไรหรือการทำอะไรก็ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งนั้นครับผมเหลือแค่เก้าสิบครั้งก็จะเป็นการการันตีอีกหนึ่งรอบแต่ณตอนนี้ขอการันตีเพิ่มอีกสักหนึ่งทีเอ้าแล้วก็มาสามตัวแบบเน้นๆครับผมโอ้โหยามีมาหนึ่งมีลิสมาหนึ่งแล้วก็มีการ์ดชาลอตมาอีกหนึ่งอ่ะโอเคแบบนี้แจ่มมากเพราะฉะนั้นเราเปิดกันไปแบบยิ้มๆเลยครับผมโอ้โหสามตัวเน้นครับเมื่อกี้สามทองแบบอลามนะอลามตาแลตะลึงครับผมจัดกันมาอีกหนึ่งรอบครับอ้าวรอบนี้ยามิอ้าวโหไม่ใช่ครับดันเป็นการ์ดไลอาซะงั้นครับผมจัดกันไปต่ออีกหนึ่งครั้งครับผมรอบนี้ยังไงดีการ์ดยามิขาดการ์ดยามิใบเดียวเท่านั้นขอแค่การ์ดยามิสกิโลครับผมมาหรือเปล่าครับมาหรือเปล่าต้องมารอลุ้นดูกันครับผมจังหวะนี้จะมีการ์ดยามิสกิโลให้กับเราหรือไม่ครับผมโอ้โหรู้สึกว่าจะมีแต่เกลือนะครับรอบนี้จัดกันไปต่อครับผมอีกสี่สิบเจ็ดใบครับมีอีกสี่สิบเจ็ดใบยังไงดีการ์ดยามิสึเคฮิโร่เหลืออีกยี่สิบครั้งเท่านั้นแล้วก็ขอขอขอการ์ดโอ้โห ดันเป็นการ์ดเด็กดอกซะงั้นครับคุณผู้ชมมาทำไมครับจังหวะนี้ชาลอตซ้ำหนึ่งแต่อยากได้การ์ดยามิครับคุณผู้ชมมาแล้วครับอีกการ์ดหนึ่งอีกการ์ดหนึ่งโป๊ะเรียบร้อยครับ ให้มันได้อย่างนี้สิครับคุณผู้ชมเราได้การ์ดยามิสกิโรมาแล้วหนึ่งตัวกับชาลอตนะน่าจะทั้งหมดสามตัวแล้วก็เปิดครั้งต่อไปเนี่ยใช้สิบตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดกันต่อเลยครับเอามาอีกหนึ่งครับผมโอ้โห ดันเป็นตัวตะแก่นะตะแก่ตะแก่บอกเลยว่าตะแก่กากนะครับผมเพราะว่าแผ่นตอนนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วอ่ะจัดกันไปอีกสิบใบสุดท้ายรอบนี้ก็เรียบร้อยครับผมได้การ์ดมาครบแล้วไม่มีอะไรมากมายถือว่าตั๋วฟรีที่เขาแจกมาใช้ได้นะครับผมได้ตัวละครยามิมาหนึ่งตัวนะครับแบบเน้นๆและก็ได้ตัวละครชาลอตนะครับผมเมียของเขานะจำนวนสามตัวพร้อมกับยังได้การ์ดทั้งสองคนมาด้วยนะครับผมเป็นคู่รักแห่งตลอดกาลจริงๆนะโอ้โหถือว่าดวงดีสุดๆครับในรอบนี้เพราะถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหาเพชรจากไหนนะมันไม่มีให้ซื้อนะครับหรือไม่มีให้แลกเพชรส่วนใหญ่เราต้องเติมเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะจึงจะหาได้เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมาสุ่มล้วนๆนะส่วนการ Review ตัวละครรายละเอียด skill ต่างๆหากเพื่อนๆท่านไหนที่รับรู้อยู่แล้วก็เดี๋ยวไปรอกันคลิปวิดีโอหน้าแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ก็รอคลิปวิดีโอหน้าเช่นเดียวกันนะครับว่าโดยสรุปแล้วตัวละครของเขาทั้งสองตัวมันเหมาะกับการ์ดเฉพาะตัวละครของมันหรือไม่และตัวละครของเขาจะน่าเล่นซับมากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยรวมไปถึงในเรื่องของ พี วี พี เขาจะเอามาลงได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันครับเพราะว่าณตอนนี้แอสตาร่างม่วงมันครองเซิร์ฟแบบ พี วี พี สุดๆตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ครับถ้าปั้นมาโหดแล้วมันก็โหดเลยปาดทีเดียวนี่หายหมดทีมส่วนณวันนี้เรามาดูความสวยความงามของน้องชาลอตกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้กันไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไป
むしゃらねじれけ飛ばした体中の声が翼広げて、どんな未来も舞うよ。風受けて自分を追い越すまで。